行くぞ。
เอ๊ะคือแบบว่าเอาจริงคือแบบว่าคลิปมึงเอาไปซอยได้เยอะแยะเลย
次だ。
หาย
แบบไม่ว่าจะเป็นช็อตหรือเป็นอะไรแต่ขี้เกียจไม่ได้เกียจมันไม่มีเวลาครับพี่ไม่มันจะไม่มีเวลานอนแล้วพี่
ไม่หายแต่เมื่อกี้มีคนนะ
เหมือนโดนยิงอะไรผ่านหน้ากูไปมันมีคนยิงปืนมีเนี่ยผ่านหน้ากูไป
เฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยจริงด้วยเนี่ยในขวามือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยปืนเป็นตะเนี่ยจริงด้วยเชี่ยมึงรู้จักแล้วเนี่ยเชี่ยเข้มมันเนี่ยดูดิปืนถือปืนเป็นตะเนี่ยจริง มาดิ
甘い。
สวยโคตรอันนี้แหละที่กูต้องการ
ที่ว่ามี
โอ้กูโดนออกโดนออก
เอาฮิว
เอาเลยที่เหลือได้ปะ
ได้
暗いな。
ดีว่าอะไร
โอ้โดน
ดีว่าลงมาแล้ว
ได้
กลัวเรือขาดเพื่อน
กู
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
อุ้ยดีนะเพื่อนขาด
โอ้มันชอบหมุนอย่างนี้ว่ะ
ไปเกิดไหน
เบรกได้
甘い。
สวย
錬金学者なら俺に興味をそそ
มี ตัวเชียร์ แล้วกันไหม
ตายละ
俺が未来の空を操ってやる。
ยิงขอดับ พูดหน่อย
ไม่มีแล้ว
เอา
ไอ้เฮียดาบคู่เทาในขณะที่ศพเมื่อกี้ศพที่มีปืนเป็นนี่น่ะน่าจะมีเหลืออยู่มีง้าวคู่อยู่ ไปตีปะ หรือไม่ก็นั่นแหละ ไปหาตามศพนู่นมีแน่นอน
ไม่ก็ เสียตังค์แค่40 บาทไม่ต้องหาไกล ได้440 อ่ะ
เขานึกว่าเสียตังค์40 บาทโอนมาให้กูเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกู
ไม่กูมีเป็นจะได้หนึ่งตัวเนี่ยเอาป่ะ
มันเลยวะ
ไม่ก็เสียตังค์แค่40 บาทเดี๋ยวกูให้
参る。
เดี๋ยวเอาตังค์มา40 บาทก็ได้กูมีกาวคู่ สองอัน โยนไปให้ไปละ
ไอ้เหี้ยเป็นพ่อค้ากันซะแล้วไอ้เว้ยนี่เดียวกัน
ที่ขายครับ ที่
ไม่อยู่ใกล้ๆมึงเลยนี่หว่าบอลหลังมึงหลังมึง
คนใกล้
หลังมึงหลังมึงไม่ใช่ใกล้หลังมึง
いざ
อยู่แบบหลังมึงเลย
行くぞ。
หลังต่อสวยโคตรอันนี้ตายไหมตายไหมไปช่วยต่อสวยโคตรเพื่อนมันเพิ่งมา
ต่ออีก
ไอ้เฮียไม่ใช่กู ไอ้ลิงมีหงอคงมีหงอคงมาตินมาตินมึงไปไหนนี่
โซโล่
แล้วประเด็นคือตรงนี้ก็มีตี้ใหม่คนตี้เหรอหรือว่าอะไรวะ
ไม่รู้
ตีเดียวกันตีเดียวกันตีเดียวกัน
เอาลิงก์
ตี้เดียวกันเหรอ
รีบก่อนรีบก่อนรีบ
จริงเหรอตี้เดียวกันทำไมตรงนี้มันเป็นสามศพวะ
ฮะสามเหรอ
เออ
ตามตัวจริงตามตัวจริงไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
เนี่ยจริงเนี่ยอันนั้น
ไอ้เหี้ยแล้วอ้าวเหี้ยแล้วกูเจอใครอ่ะ
เฮ้ยแปลว่าแต่เรา2-3ได้ว่ะแสดงว่าชิวๆดิอย่างเงี้ย
เหี้ยเก่งว่ะเฮ้ยเหี้ยเก่งว่ะ
ชิวอยู่แล้วไม่ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดตีเลย
ไม่ได้เปิดตีจริงอันนี้มัน
เปิดตีแล้วกากดิเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูบิวกูบิวกูบิว
<laughs> มึงปล่อยให้จิตใจมันพูดออกมาได้ไงเนี่ย
เบียร์นะกูอยู่ บีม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 
กูเลยอีก2 นาที
มีไล่ล่ามีไล่ล่าเดี๋ยวก่อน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 
เดี๋ยวก่อนก่อน ด้านหลัง
โอ้โหด้านหลังไอ้เหี้ยไป
จะลงไม่ใครจะลงไม่ใคร
ไอ้เหี้ยเจ็ดกระบอง
มานี่มา ตรงนี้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 
เจ็ดเทพกระบองว่ะมีกระบองให้ผมปะ
มาดักมาดักมาดัก มาดักมาดัก อยู่ที่แมมมอส
มาว่ามึงใช้เจ็ดอะไรอยู่วะ
อะไรใช้คาริวาบู
แล้วมีกระบองให้กูปะ
ได้กูจับได้
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้ไฟนี่ก่อน
อิปโป
damage รู
เป็นเกินคาด
วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยนี่มีอยู่นี่นี่ ไอ้จิ้งจอกไอ้จิ้งจอก นี่จิ้งจอกโดนจิ้งจอกโดน ไม่ได้จิ้งจอกโดนไม่รู้ตัวเหี้ยอะไร โดนน้ำแข็ง โดนอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้
ช่วยได้
อยู่ใน
โคตรเท ตัวฮิวอยู่นี่ตัวฮิวอยู่นี่ เอาตัวฮิวก่อนนะ
โอ้โหมันเก่งมาก โอเค
โลภไงเฮียมามอสโยนกระบองไม้หน่อยดิ
โอ้โหดูของมาดิ
โยนกระบองไม้ผมหน่อยเอากระบองตก
ออก ไปเลยพอตาพอ มีทองมีทองมีทอง
วันฮิววินวันฮิว
หยิบเอรอนฮิวมาละ
เอา ไอ้เหี้ยคิดถูกเลยเอาทีเหี้ยนี้
ใช่
แล้วก็รอไอ้อะเต็มไปหมดเลยว่ะ
แต่ไม่มีอันนั้นนะไม่มีตะบองคู่อะแต่กูว่าคาร์ลบูมแม่งค่อนข้างจะเก่ง
คาวาลี่บู
เออ โซล่า คานิว่าคาวลี่
เรียกว่าคาดิว่าบูมันถูกแล้วเราจะเหมือนลิโป้ไงเหมือนลิโป้ไงรีลิโป้ไง
คาวลี่
เหลือตี้เดียวเหลือตี้เดียวเมื่อกี้มันขึ้นว่าเราเหลือที่สองป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอออันติยังไม่มีนะอันติไม่มีด้วยนะเออไปรอ
มีได้หน้าแม่หรอก เยอะไอ้เหี้ย แย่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 ตัด
กินไม่
สวยโคตร
ได้ ไอ้หน้ามัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกคนบาปอย่า อย่าโอเค
เชื่อ
เออไม่ทันไปต่อไปต่อ
ออกมาแล้ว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  จะปาใส่กูจะปาใส่กู
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันปาต่อไม่ได้
กูวับได้
ไอ้นี่มันว่าหลังมึงฮาดีตายฮาดีตาย
โอ้
ฮาดีตายฮาดีตายสวยโคตรอันนี้
โดนวงแดกวงแดกโดนวงแดกเออโดนวงแดกโอเคโดนจิ้ม
โอ้โหมาตินโอ้โหโอ้ยพี่โอ้โหโอ้ยพี่โอ้ย
ว้าวหมด
โอ้ยตาสุดท้ายแชมป์จริง
เท่ ก็ว่า
กูสะใจที่สุดก็คือไม่ชักตีนใส่สักสามคน กด E กด F แล้วกูปักโบ กูรู้แค่นั้นแหละ
ตอนพี่เสือตอนพี่เสือตีปากนี่กูยิ้มอะยิ้มในใจเลย
รอดแล้วไอ้เหี้ยถ้าเป็นอย่างอื่นอะกูโดนขัดแล้วเว้ยพอเป็นเสือ สบายละ
มึง